ถ้ารถเสิร์ช Google
ทำไมฝ้าขึ้นที่กระจกแล้วต้องวาดรูป
ถ้ามีลูกต้องชื่อน้องออนิวไหม
เจ้าของรถอายุ ยี่สิบแปด เด็กหรือไม่
เราสามารถอาบน้ำตัวเองเหมือนแมวได้ไหมในกรณีที่เจ้าของไม่ล้างรถมาหกเดือน
ปรึกษาครับ คนชอบคิดว่าของเราเล็ก ทำอย่างไรดี ลงนาม อันติด
อันติด
ใหญ่ยาวขนเยอะ คือรถบรรทุกหรือกระเจียว
ตัวผมเองสีดำแต่เจ้าของติดสติกเกอร์รถคันนี้สีแดงตกลงผมสีดำหรือสีแดง
วิธีฟ้องเจ้าของว่าคนที่นั่งมาด้วยเอาขี้มูกไปป้ายเบาะ
เกียร์ดี ย่อมาจาก เดิน ใช่หรือไม่
ช่องใส่ของข้างเกียร์จริงๆแล้วเป็นถังขยะใช่ไหม
ไฟสูงฟอร์จูเนอร์ส่องจากบางนาเห็นถึงแบริ่งหรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นมหนูร้อนมาก ทำอย่างไรดี นมหนูมันคือตรงไหนวะ
ไม่มีกระโปรงหลังจะเห็นตูดไหม
และนี่ก็คือ